โอ้แม่เจ้า
ทำไมมันเหยียบเบรกมันดูต้องค่อยๆใช่ไหมอ่ะดูกระชากทุกคนดูตื่นเต้น
ใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กระจกนูนนี่เอาไว้ดูอะไรคะ
ฮะ
กระจกนูนนี่เอาไว้ดูรถฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายฝั่ง
และไอ้คันขาวๆที่โผล่อยู่คือเราหรือใคร
เราแหละอยู่คนเดียว
ที่อยู่ในโอเคแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวยังคะ
ต้องเปิดด้วยโอเค
อันนี้เป็นจุดบอดฝั่งขวามองไม่เห็นต้องค่อยๆส่องด้วยนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ดูขวาเลยอะไม่ต้องใช้คันเร่งนะคะ
<laughs> มันไม่มี ก็เห็นอยู่ในกระจกมันไม่มี
กระจกแล้วมันขอบมันไม่ถึงนะคะมองไกลไปถึงบนสะพานเลยค่ะ
ไปไหนอะครูไปไหนก่อน
ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยว
เรายังไม่มีจุดหมายใช่ไหมวันนี้แบบว่า
ไม่มีค่ะ
คือเราต้องสอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปตั้งจุดหมายใช่ไหม
หลงก็หลงไป ใช่
เป้าหมายคือโรงเรียนเด่นล่าพระราม5เพราะว่าต้องขับไปส่งลูกปีหน้า
สงสารลูกแล้วนะคุณลูกเป็นสายซิ่งลูกไม่มีสมาธิเรียนหรอกไปกับคุณอะ แล้วเดี๋ยวไปต้องรอรถก่อนนะตรงนี้เป็นสี่แยกนะคะ
เนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบ
แล้วตอนนี้มองสิ่งไหนอยู่
ต้องไป มองข้างหน้าค่ะ
ไกลที่สุดคือสิ่งไหนที่เรามองอยู่ตอนนี้ที่เรามองได้
เส้นเหลืองเลยค่ะ
เส้นเหลืองตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะขับบนเส้นเหลืองหรือขับบนทางที่ไม่มีเส้น
ทางที่ไม่มีเส้นค่ะ
ก็ต้องมองทางที่ไม่มีเส้นค่ะ
เอาเหรอ
ถ้ามองสิ่งไหนรถจะไปอยู่บนสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่เราจะไปได้ไกลที่สุดก็คือหน้ารถเราแตะเส้นประสีขาวเนี่ยถ้าล้นจากนี้ไปเจอรถทางหลักเลยถ้ารถไม่ค่อยไปใช้คันเร่งเบาๆค่ะ
ตื่นเต้นแล้วเราต้องมองรถ
ใช่แต่ต้องไปหยุดดูรถก่อนเดี๋ยวหน้ารถเราจะพ้นไปนิดนึงเดี๋ยวด้านขวาก็จะมอง
ก่อน อ๋อไม่ได้หยุดกลางถนนดูไม่ใช่
ไม่ได้ดูแล้วหยุดฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะเราเติมคันเร่งเบาๆนะคะแล้วมองไกลไปข้างหน้า
เฮ้ยคันนี้มันแต่งนี่หว่าเสียงท่อลืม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 
โอ้เสียงขนาดนี้แหละ นั่นแหละอย่าให้กันชนหน้าล้ำนะแล้วกลับมารอที่เบรกไว้ค่ะมีใครมาไหมแล้วทางซ้ายมีไหมโอเคแล้วมองไกลไปข้างหน้าเติมคันเร่งไปเบาๆเวลามีรถสวนเลนกันอย่าจ้องรถสวนนะให้มองทางที่เราจะไปให้มองท้ายรถคันหน้าเสมอนะคะหายนะในการขับรถก็คือการกดคันเร่งเยอะเกินไปตอนที่ตกใจแล้วก็การหักหลบแค่นี้แหละเราจะเบรกกระทันหันเมื่อไหร่เมื่อคุณจี้ท้ายคันหน้าดังนั้นถ้าเราไม่จี้ท้ายคันหน้าเราก็ไม่เบรกอย่าไปมองขอบนี้นะมองหาทางออกไว้ค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เรามองไกลที่สุดในถนนแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์2คันนู้นเลย ตอนลงถ้ากลัวมันเร็วไปนะแต่เบรกเบาๆค่ะแล้วก็มองมอเตอร์ไซค์ไว้อย่ามองพื้น มองมอเตอร์ไซค์ไว้ค่ะทางนู้นค่ะดิฉันจะเข้าดวงอาทิตย์แล้ว แล้วก็ค่อยๆไปโอ้กระจกไม่ต้องมองค่ะมองข้างหน้าข้างหน้ายังเซอยู่เลย ดูนะมอเตอร์ไซค์คันนั้นจะไปไหนอย่าไปมองมาสิ
เออว่ะ รู้สึก
แล้วมองยาวไปข้างหน้า เราสอนแค่2 ชั่วโมงได้ไหมที่เหลือ ความดันฉันจะขึ้นเลยตอนนี้
ตื่นเต้น
อย่ามองขอบสะพานนะคะมองไกลไปข้างหน้าเดี๋ยวถ้าคุณไปเลี้ยวแถวพระรามสองพระรามห้าอยู่แถวไหนอะ อย่าบอกว่าแถวพระรามห้านะอันนี้ไม่รู้อะ
ก็ เด่นล่าก็อยู่พระราม5เนี่ยที่หนูจะไป
ไม่ใช่เดลล่ากาญจนาเหรอคะอันนี้เลือดล่า
เด่นล่าพระราม5ค่ะไม่ใช่เด่นล่าที่อยู่หน้าหมู่บ้านเศรษฐกิจ
อ๋อ
อันนั้นเพชรเกษม
นี่แหละสาเหตุที่เราอยู่ในเลนแล้วมันเอียงๆหน่อยก็คือเราแขนไม่ balance ทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องจับอยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกต้องถ้ามองไกลไปข้างหน้ารู้สึกว่าอย่าไปจ้องก็จิแล้วก็อย่าไปเหยียบคันเร่ง
อ๋อ
ถ้ามองไกลรู้สึกว่าเราชิดทางไหนมากไปไหม อย่าไปมองกระจกจิมองหน้า
ทำไมอ่ะก็ปกตินะใช่ปะ
ไม่ปกติแล้วมองตามมอเตอร์ไซค์ค่ะค่อยๆโค้งไม่ต้องใช้คันเร่งนะเรามองตามมอเตอร์ไซค์ไว้แต่เบรกด้วยนะคะนี่เป็นโค้งหักศอกแต่เบรกน้อยๆแต่เบรกด้วยนะคะเบรกด้วยค่ะเบรกอีกเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาแล้วมองตามมอเตอร์ไซค์ไว้
เบรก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 
ถ้าทางโค้งที่เราไม่เห็นทางอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนดูตื่นเต้นเนาะเบรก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 
โอ้ ก็ฉันบอกให้เร่งคุณก็เร่งไปนู่นแล้ว แล้วมองไกลไปข้างหน้านะคะถ้าวัดไข้ตอนนี้ไม่รอดแล้วดิฉัน ไข้ขึ้นแหละอย่ามองพื้นนะคะมองมอเตอร์ไซค์คันนู้นไว้
ค่ะ ค่ะ
โอเค ออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาได้ไหมคะปากซอยนี้
จริงๆอยากไปไหนก็ไปอะกลับให้ถูกก่อนแล้วกัน
มันออกไม่ได้แล้วขวาเป็นทางวันเวคุณต้องตอบดิฉันแบบนี้
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ
อ๋อนึกว่าหมายถึงว่าแบบว่าจะเป้าหมายไปไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ
เห็นคันสีขาวไหม เห็นไฟท้ายสีขาวเขาสว่างขึ้นไหมนี่เขาใช้เกียร์ถอยหลังอยู่ดังนั้นต้องมั่นใจว่าเขาเห็นเราด้วยถ้าเขานิ่งเราไปได้เลยค่ะแล้วมองคันสีฟ้าไว้ถ้ากันชนท้ายเขาไม่ล้ำเส้นขาวมาแสดงว่าเขาเห็นเราแหละฝรั่งบอกว่าต้องมั่นใจว่าทุกคนเห็นเราด้วยถ้าเราขับแล้วปลอดภัยอ่ะครั้งหน้าแตะเบรกไหมคะเมื่อกี้
ค่ะ เราจะให้เขาไปก่อนไหมคะ ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ด้วยพร้อมกับแตะเบรกนะคะแล้วกันชนหน้าอย่าเพิ่งล้ำถนนจริงนะแล้วก็สังเกตรถทางขวาด้วยแล้วก็ระวังรถย้อนสอนทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็มองทางซ้ายด้วยรถเราโค้งไปได้อีกไหมแล้วดูคันนี้นะคะเพิ่งออกมาจากเซเว่นนะให้เขาผ่านไปก่อน เลี้ยวซ้ายอยู่เลนซ้ายเสมอ
ค่ะค่ะ
มีปุ่ม auto off อะไรไหมของเราเนี่ย
<laughs> ไม่น่านะไหนอะอันไหนอะ
น่ะ ไอ ตรง off อะลองกดดู
นี่เหรอคะ
ลองกดดูใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้อีก
มันคืออะไรอะ
อ่ะช่างมันค่ะเดี๋ยวปล่อยเบรกแล้วมันก็สตาร์ทเองอ่ะโอเค
อ๋อ
อ่ะปล่อยเบรกให้หมดเลยค่ะแล้วก็ไปข้างหน้าอีกนิดนึง ดูทางซ้ายด้วยค่ะค่อยๆปล่อยไหลขึ้นมา
ซ้ายมัน
อ่ะเห็นไหมคันนี้เลี้ยว
จะมีรถเหรอเพราะว่ารถอ๋อย้อนสอน
อ่ะโอเคค่อยๆปล่อยเบรกขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เราเลี้ยวได้มองทางซ้ายด้วยนะ ปล่อยเบรกขึ้นมาให้หมดเลยค่ะห้ามใช้คันเร่งนะ
ค่ะ มอไซค์ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรใช่ไหม
แล้วดูกระบะเขาเลี้ยวไหม
โอ้ตื่นเต้นอะหัวใจจะวาย
เหมือนกันเลย กระบะเลี้ยวอ่ะปล่อยเบรกเลยค่ะแล้วช่วงชิงจังหวะที่เขาเลี้ยวแหละมองซ้ายไม่ต้องหมุนเยอะไม่ต้องเยอะเติมคันเร่งเบาๆค่ะอย่าไปมองด้านขวาแล้วนะมองเลนซ้ายของตัวเองไกลที่สุดเลยค่ะรถเราตรงเลนค่อยๆคืนล้อช้าๆมองมอเตอร์ไซค์ไว้มองมอเตอร์ไซค์ไว้ไม่ใช่คันที่ย้อนสอนน่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาย้อนสอนซื้อเวลาก่อนให้เขาผ่านเข้าไปก่อน โอเคแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะไม่ต้องซิ่งนะคะคุณนักเรียนถึงแม้จะโล่งก็ตามเผื่อใครออกมาข้างทางวิ่งพรวดพลาดอย่างเงี้ยคุณก็มีลูกถ้าลูกเด็กเล็กแดงเขาวิ่งมาตัดหน้าคุณเบรกทันไหมคุณไปคลอดให้เขาได้หรือเปล่าถูกไหม วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย คนแรกของเซตนี้ดิฉันคุณจะไปมองกระจกทำไมคะคุณแต่งหน้าเหรอคะ
อ๋อ
มองข้างหน้าไว้กระจกเราอย่าไปมองมองแค่นิดหน่อย
ค่ะ เราไม่ต้องห่วงรถข้างๆมาใช่ไหมแบบว่า
โอ้ยหัวตัวเองกันเถอะค่ะตอนนี้เราจะเซไปหาก็อยู่เนี่ย แล้วความเร็วรู้สึกว่าตอนนี้มันเร็วมากเกินไปไหมสำหรับเราเนี่ย
ไม่ค่ะช้าไปไหมไม่เนาะ
ฮัลโหลตำรวจ นี่คุณซิ่งกันไปแล้ว
หรอ 60 เอง80 เอง
เห็นไหม ดูความเร็วไม่ได้ต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยเห็นไหมข้างหน้าเป็นสะพาน
ข้างหน้ามันโล่ง
ไม่รู้ว่าลงไปอีกฟากนึงถ้าเจอรถติดตรงตีนสะพานพอดีทำไงฮะเราบินขึ้นไปขี่หลังคารถคันหน้าเลยนะอย่ามองพื้นนะคะมองไกลไปข้างหน้าเลย
อ๋อค่ะ อ๋อไม่มี
อ๋อถ้าเกิดขึ้นสะพานลอยไปบรมราชชนนี
เราไปไหนอะ
ถ้าเกิด
จริงๆอยากให้พาไปพระรามห้า
โอ้เอาสภาพอย่างนี้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งห้าเลยค่ะ
<laughs> ต้องไปหัดเลี้ยวก่อน
เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานลอยนะคะ ลองไปบรมกันก่อนใช่สะพานลอยบนสะพานมีกี่เลนคะ
ขึ้นขึ้นเหรอคะ สองค่ะ
เราอยู่เลนนี้เราขึ้นสะพานได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ได้ดูเลนสิแล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆเลนก็ยังไม่รู้ต่อใบขับขี่มาไงเนี่ย
เอาเหรอ เออได้นี่หว่า
เส้นแบ่งเลนเนี่ย
ก็มันนานแล้ว
โอ้ตำแหน่งการจับพวงมาลัยก็ไม่ถูกต้อง
ก็ประมาณ 5 ปีจริงเหรอ
ใช่อย่าไปมองนะคะกระจกเดี๋ยวดิฉันจะหุบกระจกแหละสักพักนึง แล้วก็มองคันสีชมพูไว้ค่ะต้องการขับตามคันไหนมองไกลตามคันนั้น
<laughs> ค่ะ
ใช้คันเร่งแค่พอที่เราขึ้นทางชันได้นะคะและอย่ามองพื้นเด็ดขาด ให้เราจำหลักง่ายๆเลยตามมองสิ่งไหนเราจะบังคับรถไปหาสิ่งนั้น
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่ารถ
งี้ก็มองผู้ชายข้างทางไม่ได้
ผัวมีแล้วค่ะไม่ต้องไปมองเขาเถอะค่ะกลับไปครูข้าหนูเบ้าตาเขียวมันก็สมควรโดนปะ
ไป อ๋อไม่ได้รถชนแล้วหัวตกเออ
แล้วตอนลงทางชันเราควรชะลอความเร็วนะคะแล้วมองคันสีชมพูไว้ชะลอมี2
ค่ะ
step นะถ้ายังมีระยะห่างแค่ถอนเท้าจากคันเร่งแต่ถ้ายังช้าไม่พอแตะเบรกช่วยได้อย่าไปมองรถด้านข้างนะคะอันนี้เหมือน
ค่ะ
landing จากเชียงใหม่เลยค่ะแตะเบรกอีกนิดนะคะ คุณขับเครื่องบินมาก่อนหรือเปล่าคะอย่าไปมองเขานะคะมองคันนั้นถ้าไม่มั่นใจกลัวคันนี้จะเข้ามาหาเราก็เว้นช่องสำหรับ1คันแทรกมาได้ถ้าเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวสังเกตล้อหน้าเขาถ้าล้อหน้าข้ามเลนมาเข้ามาแน่นอน
อ่าค่ะ อ่าฮะอ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานลอยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ตื่นเต้นเนาะ
ดิฉันพูดไม่ทันเวลาเรียนขับเร็วนี่แหละ และในคลิปก็จะบอกครูคะพูดช้าๆหน่อยจะไปทันมันเหรอถ้าพูดช้าๆ แล้วก็ระยะห่างจากคันหน้าควรเว้นประมาณ3คันแทรกได้เสมอ
สามคันแรก
เห็นไหมถ้าคุณไปทิ้งใจกับรถคันอื่นหรือว่าแอบมองกระจกมากไปตอนนี้ถ้ามองไปข้างหน้าเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ แล้วเหลือสำหรับ2คันแทรกได้ไหมคะแล้วเส้นตรงพื้นเนี่ยคือเส้นชะลอความเร็วนะแล้วท้ายทุกคันเขาแดงกันหมดแล้วคุณแตะเบรกมาแล้วยังคะเห็นไหมเผื่อเขาแทรกได้อย่างเงี้ยถ้าเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยโอกาสโดนชนท้ายก็จะมี
ชะลอ อ๋อค่ะ อ่าฮะ
บ้านเราไม่เตรียมเลนอย่างนี้แหละจากขวาไปซ้ายก็ไปได้
อ่า ค่อยๆค่อย
แล้วก็มองตรงไว้นะคะ แล้วก็ขับตรงไปตามเลนรถบรรทุกนะเนี่ยค่ะตรงพื้นก็เขียนว่าสะพานแต่ถ้าคุณไปข้างๆมันจะไม่ขึ้นสะพานต่อแล้ว
ๆอืม
สัญลักษณ์บนพื้นทางวันนี้ก็ต้องเข้าใจนะแล้วก็ป้ายต่างๆนะคะแล้วก็การคาดการณ์
ค่ะ ตื่นเต้นจังเลย
ถ้าเจอโรงพยาบาลไว้ให้ดิฉันให้ยาลดความดันก่อนนะคะอย่ามองพื้นนะคะมองไกลไปข้างหน้าจริงๆถ้าปรับเรื่องสายตาได้ทุกคนขับรถได้หมดเลยแล้วก็เพิ่มเรื่องการคาดการณ์เล็กน้อยในการขับรถบ้านเราอย่างเงี้ย